ครับ สวัสดีครับเฮ็ดหยังน้อนั่นน้อ
จ้าสวัสดีจ้า แกะลูกต่อเราแต่เห็นหงลูกต่อ
อืม <laughs> มื้อนี้พ้อกันยายพลได้ลูกต่อครับอืม
อืม
อืมตัวอั่น
อืมต่อมากแท้น่ะ
เออต่ออั่นหัวเสือเด้ครับนี่เบิ่งแหน่
มันน่ะตัวใหญ่เนาะ
อืม นี่
ต่อละล่าตัวใหญ่
พี่เบิ่งแหน่นี่นี่เบิ่งโตมันเด้อ นี่ครับ นี่
ส่ำต่อขุมมาโลด
อืม พุ่นน่ะ อันนี้ นี่ นี่ให้ยายพลแกะครับ ตัวงามงามนี่ อันนี้ซุมแกะแล้วแล้ว อืม นี่ ตัวจั่งซี้ ขาวๆครับ อันนี้ก็ซุมแกะแล้วแล้ว แกะแล้วสิเอาไปนึ่งซะก่อน
ไปนึ่งซะก่อนมันจั่งแกะง่าย
หางใหญ่ใหญ่อืม ไปนึ่งอีกซะก่อนเนาะ
อืม
ยายพลได้ต่อมาสู่พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปนึ่งซะก่อน เราแกะแล้วเราสิไปนึ่งครับ บ่ทันได้สุกคักปานใดเนาะ
อืม
ถ้ามันสุกนี่ตัวมันสิแข็งเนาะแม่
อืม
อืมอันนี้ยังอ่อนๆอยู่
ตัวดำมันก็บ่มีตัวนี้
อืม
เนาะ
ตัวดำบ่ค่อยหลายปานใด
มันสิห่างแล้ว
ถ้าสุกมันต้องแข็งแล้วก็ตัวมันก็เหยียดเนาะ
อืม
อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ ยังยังเป็นนิ่มๆอยู่
<laughs> ตัวมันเป็นนิ่มๆแล้วจั่งว่ามันแตก
อืม มันสิแตกครับ นี่มึงเนี่ยนึ่งแล้วตัวเหยียดงามงาม
คือเด็กซุมมันมันอยากมุนอยู่ใต้
ครับ อืม ซุมมุนมันนั่นนี่แล้ว ตัวซุมนี่ซุมบ่มุนครับเหยียดงามเห็นบ่นี่ อ่า ส่วนหนึ่งอั่นยายพลก็สิหมก หมกไปตลาด
กินบ่เบิดดอกหลายปาน พี่น้องมันมากินซอย <laughs>
<laughs> หมกไปตลาด อู้ย มันว่ามันเบ่งขึ้นหลายกว่าเก่า อืม
อันโตมันที่มันบ่นั่นเนาะ
อืม เฮ็ดเป็นหมกเป็นหมก นะ อืมจั่งซี้คือว่าเบิ่งเนี่ยตัว เหยียดๆจั่งซี้ ต้องค่อยค่อยตักเด้อครับ ตักแรงบ่ได้
สิจักหมกแล้ว
ห้า แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บครับ ผัดผัดกะเพราก็แซ่บเดะมื้อนี้
หืม
ผัดกะเพราลูกต่อแซ่บอยู่เดะ ส่วนที่เหลือก็นึ่งไว้ครับ เดี๋ยวจั่งไว้ท่าเฮ็ดเมนูครับ นึ่งไว้ซะก่อน งามงามเลย นึ่งแล้วครับ มาเอาลูกมันออกครับบัดนี้ นึ่งแล้วสิเอาออกง่ายครับ เห็นบ่ ตบเบาๆก็หล่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กออก อื้อ มึงเนี่ยตัวงามงามครับ มา เหลือนิดเดียวครับ มึงแหน่ นี่นี่ซุมนี่ตัวใหญ่ครับนี่ นี่ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วสิพาพี่น้องไปเฮ็ดเมนูครับบัดนี้ สิพาพี่น้องมาแกงลูกต่อครับวันนี้มาแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ ปรุงลงไป ใส่ลูกต่อลงไป ส่วนนี้เราก็แบ่งไว้แล้วครับ ไอ้แบ่ง แกงเท่าละหน่อยครับ ของหายาก แกงกินแลง ก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ แล้วก็ปลาร้า ปลาร้าครับ ง่ายๆครับ แกงลูกต่อใส่หน่อไม้ส้มเมนูมื้อนี้ กับตำบักหุ่งเนาะ ข้าวแลงหลายๆเมนู อื้อ สุกแล้วครับ ใส่ผักตูลงไปเลย หอมๆครับ หอมหอมเลย ตักใส่ถ้วยได้เลย อืม มันดีเด้อครับ อืม อืม ได้แล้วครับเมนูนี้ ไปไปกินข้าวนำกันครับบัดนี้
อ่า
เออตำบักหุ่ง
โอ้
กับอีกหนึ่งเมนูตำบักหุ่งครับ
อืม
ข้าวข้าวแลง
ปวดออกแน่
ว่าจั่งใดบ้าง
อยู่ในครกสองอิ่มพู้นเดะน่ะ
อืม
<laughs>
แซ่บเด้อ
อืม เดี๋ยวก่อน
ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นครับ แกงลูกต่อ
ว้าวสีตำบักหุ่งแหม
อันนี้ตำกล้วย
ตำเกลือเงี้ยบนจาน
อืม อืม ตำกล้วยบ่ใช่กับข้าวแลงมีหลายอย่างเลยครับ อ่ะซิมมึงดู
ว้าวชิม
ให้เพิ่นซิมมึงดู
ชิมตำบักหุ่งก่อน
อ่ะซิมตำบักหุ่งก่อน รสชาติจั่งใดซิมทีละอย่าง
รีวิว
อืม
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเด้อ
อืม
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 เป็นได
เอ้ยมาเหมือนนั้น
<laughs>
แซ่บ
นัวอยู่แบบ
มันนัวบ่
แม่นนัวอยู่แบบออกส้มๆหน่อยหนึ่งแบบนี้ล่ะมัก
ส้มนัวๆ อันนี้ตำกล้วยครับ ซิมตำกล้วยมึงดู
เบิ่งเด้อจิ้มตำกล้วยก่อนอืมตำกล้วยก็คักเดะตำกล้วย
อืม
คือเก่าบ่ตำกล้วย
แกงลูกต่อมันกันดู
คือเก่า แซ่บ
อืม
ได้ช้อน
เรายังจิ้มมัน
อืม อืม อันนี้ต้องเหมาะกับกินกับข้าว
อืม
แม่น
อืมขอบคุณอืม
มีกระปุ้น
อ่ะ
ปุ่นใส่
อืมพูดไปทางกลาง
ใส่ อี
อืม
นี่
อืม
มา
หยิบใส่นี่
มากินข้าวนำกันเด้อครับ อ่ะกินเลยกินเลย
เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
มันเข้ากันนะจ้านี่
<laughs> ยายพุ่นออกสากได้แล้วเด้อ
เอ้า กระปูนั่นดิ
หือ โอ้ ปูไข่ เออ เอาปูไข่มาใส่ ปูไข่มาใส่กิน
อืม
เห็นพี่น้องแล้วเด้อบาดนี้
กินกับปูไข่
เห็นพี่น้องแล้วเด้อบาดนี้
ไป จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อืม แม่ไม่หรอก
จ้าสวัสดีจ้า
อ่า
แม่มากินแม่มากิน
อืม
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
<chuckles>